โรงเรียนเวทมนต์แสนสนุกในคืนฮาโลวีน ในคืนฮาโลวีนปีนี้ที่โรงเรียนเวทมนต์ Starlight เด็กๆต่างตื่นเต้น เพราะจะมีงานเลี้ยงใหญ่ที่เต็มไปด้วยขนมเวทมนต์และเกมสุดตื่นเต้น ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องโถงใหญ่ที่ถูกตกแต่งด้วยโคมฟักทองที่บินได้ และแมงมุมที่เต้นระบำ มินนี่เป็นแม่มดน้อยที่ชอบการเรียนเวทมนต์ เธอมีเพื่อนสนิทสองคน ชื่อจูน หนุ่มน้อยผู้มีพรสวรรค์ด้านการเสกสัตว์เลี้ยงเวทมนต์ และอาโล เด็กชายที่ชอบเล่นตลกด้วยเวทมนต์แปลกๆ คืนนี้พวกเขาวางแผนจะทำบางอย่างที่พิเศษสุด เพื่อให้ทุกคนจำค่ำคืนนี้ไปอีกนาน เมื่อถึงเวลางานเลี้ยง ทั้งสามคนเริ่มใช้เวทมนต์ของพวกเขา มินนี่เสกฟักทองให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า และส่องแสงหลากสีเหมือนกับดอกไม้ไฟ จูนเรียกสัตว์เลี้ยงของเขาออกมา ซึ่งเป็นนกฮูกสีรุ้งที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของผู้คน มันบินวนรอบห้องโถงใหญ่ เปลี่ยนเป็นสีสดใสทุกครั้งที่เด็กๆยิ้มและหัวเราะ ส่วนอาโลเขาเสกคุกกี้ช็อกโกแลตที่สามารถเต้นรำได้ คุกกี้แต่ละชิ้นหมุนรอบตัวเองและกระโดดโลดเต้นบนโต๊ะอาหารอย่างสนุกสนาน เด็กๆทุกคนหัวเราะและสนุกสนานไปกับการแสดงของพวกเขา หลังจากที่ทุกคนอิ่มเอมกับขนมหวานและการแสดงอันแสนสนุก มาดามลูน่า ครูใหญ่ของโรงเรียนก็มาพร้อมกับเกมพิเศษที่เธอเตรียมไว้ เธอเสกเขาวงกตเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับให้ปรากฏอยู่กลางห้องโถง เขาวงกตนี้ไม่ใช่เขาวงกตธรรมดา แต่เต็มไปด้วยปริศนาและของรางวัลซ่อนอยู่ เด็กๆต้องเข้าไปในเขาวงกตและหาลูกกวาดเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งลูกกวาดบางอันจะมอบคำอวยพรหรือทำให้เกิดเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่รอบๆ ทุกๆครั้งที่มีคนเจอลูกกวาดเหล่านี้ จะทำให้ผู้ที่ได้ยินหัวเราะอย่างมีความสุข มินนี่ จูน และอาโล เดินเข้าไปในเขาวงกตด้วยกัน พวกเขาพบปริศนาที่ท้าทาย เช่นสะพานล่องหนที่ต้องแก้ด้วยเวทมนต์ หรือดอกไม้พูดได้ที่คอยให้คำใบ้ เด็กๆทั้งสามช่วยกันแก้ปริศนาและเก็บลูกกวาดออกมาได้เต็มกระเป๋า เมื่อพวกเขาออกมาจากเขาวงกต ทุกคนต่างมารวมตัวกันและแบ่งปันลูกกวาดเวทมนต์ที่พวกเขาหามาได้ พร้อมเล่าเรื่องราวการผจญภัยในเขาวงกต เมื่อเวลาถึงเที่ยงคืน ทุกคนรวมตัวกันที่กลางห้องโถงใหญ่ มาดามลูน่าเสกแสงดาวเวทมนต์ให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงดาวเหล่านั้นเปล่งประกายเหมือนหมู่ดาวที่ส่องสว่างในคืนวันฮาโลวีน และเด็กๆทุกคนรู้สึกว่าคืนนั้นเป็นคืนที่ดีที่สุดที่พวกเขาเคยมีมา เมื่อจบงานเลี้ยง มินนี่ จูน และอาโล ต่างก็สัญญาว่าจะคิดอะไรสนุกๆมาอีกในปีหน้า เพราะฮาโลวีนไม่ใช่แค่เรื่องของความลึกลับ แต่ยังเป็นเรื่องราวของความสนุกสนานและความอบอุ่นที่พวกเขาได้แบ่งปันในโรงเรียนเวทมนต์แสนพิเศษนี้